ไทยทั่วหน้าอาดูรสูญสิ้นแล้ว พระดวงแก้วแห่งพุทธศาสนา ทรงเสด็จสมเด็จพระสังฆราชา ทรงธรรมาสู่นิพพานนานนิรันดร์ เกล้ากระหม่อมฉันผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทฟาร์มชาแนลประเทศไทยจำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพฤหัสบดี 14 พฤศจิกายน 2556 ค่ะ วันนี้ปุ๊กตุนอีฟมาแล้วค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะมาพร้อมกับเรื่องราวทางด้านการเกษตรเช่นเคยนะคะมาเริ่มต้นวันนี้นะคะกันที่เรื่องราวของรองนายกรัฐมนตรีค่ะและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะในการลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองโยง2และสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์2ค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำลงสู่แม่น้ำท่าจีนมั่นใจว่าจะช่วยลดผลกระทบนะคะต่อพื้นที่เศรษฐกิจและการเกษตรได้ค่ะ เมื่อวานนี้นายยุคลลิ้มแหลมทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนายบรรหารศิลปอาชาประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองโยง2ตำบลลานตากฟ้าอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม และตรวจพื้นที่ก่อสร้างสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์2โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลจังหวัดนครปฐมโดยนายยุคลกล่าวว่าการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองโยง2และสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์2มีความสำคัญที่ช่วยระบายน้ำลงแม่น้ำท่าจีนได้ถึง 9.85 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันซึ่งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลลงสู่แม่น้ำท่าจีนโดยโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระพิมลมีพื้นที่รับผิดชอบจำนวนกว่า 266,300 ไร่ โดยครอบคลุมในเขตอำเภอบางเลน อำเภอนครชัยศรี และอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม และอำเภอไทรน้อย อำเภอบางบัวทอง อำเภอบางใหญ่ และอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี สำหรับสถานีสูบน้ำคลองโยง 2 จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าถาวรขนาด 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน 6 เครื่อง มีประสิทธิภาพการสูบน้ำ 18 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที รวมกับสถานีสูบน้ำถาวรเดิมจะมีประสิทธิภาพการระบายน้ำได้ 3.63 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนสถานีสูบน้ำมหาสวัสดิ์ 2 จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำด้วยไฟฟ้าถาวรขนาด 3 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวน 12 เครื่องซึ่งจะมีประสิทธิภาพการสูบน้ำเพิ่มอีก 50% ทั้งนี้คลองโยงและคลองมหาสวัสดิ์เป็นคลองแนวตะวันออกและตะวันตกเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำท่าจีนซึ่งรับน้ำจากคลองต่างๆในแนวเหนือใต้จากพื้นที่ตอนบนหากคลองทั้งสองระบายน้ำออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีนไม่ทันจะเกิดผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนในเขตจังหวัดนนทบุรีสมุทรสาครนครปฐมและกรุงเทพมหานครซึ่งมั่นใจว่าหลังจากการก่อสร้างสถานีสูบน้ำดังกล่าวแล้วจะช่วยลดผลกระทบต่อพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนและเกษตรกรรมลงได้
ในช่วงปี 54 ที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณนี้เป็นบริเวณที่รับน้ำชุดสุดท้ายนะครับจากที่มีที่น้ำลงมาจากทางด้านทุ่งทางด้านบนซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรประมาณเกือบล้านไร่นะจากข้างบนลงมาแล้วก็ตัว คลองโยงกับคลองมหาสวัสดิ์นี่จะเป็นด่านสุดท้ายนะครับในการที่จะระบายน้ำออกไป เดิมนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการระบายน้ำตรงนี้ค่อนข้างที่มีข้อจำกัดนะครับมีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มปริมาณ การระบายน้ำออกไปสู่แม่น้ำท่าจีนให้เร็วขึ้น ทั้งสองแห่งนั้นเนี่ยก็มีการเตรียมการที่ตั้งงบประมาณไว้ในการที่ดำเนินการในปี 2558 นะครับก็ภาพตรงนี้เองนั้นเนี่ยถ้าเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะสามารถระบายน้ำได้เร็วขึ้นอีกประมาณเท่าตัวก็จะทำให้ลดเรื่องของการที่จะมีน้ำที่ค้างในทุ่งออกไปได้เร็วขึ้นแล้วก็ลดให้น้ำเนี่ยไหลผ่านไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาที่ทำให้เกิดปัญหากับน้ำ ท่วมในส่วนทางด้านตอนล่างรวมทั้งกันไม่ให้น้ำที่จะ ท่วมในบริเวณทุ่งบนเนี่ยลงไปในเขต เศรษฐกิจที่สำคัญใต้คลองมหาสวัสดิ์ลงไปนะครับ
ทั้งคลองโยงทั้งคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยต้องตั้งสถานีสูบน้ำขึ้นมาใหม่พร้อมทั้งเครื่องด้วยพอเกิดเหตุทันทีเนี่ยมันก็สามารถแก้ไขได้ทันทีนี่สิ่งที่มาวันนี้แล้วเชิญเจ้าที่สำนักงบมาดูด้วยว่าความจำเป็นมีแค่ไหน
ไปต่อกันที่กรมพัฒนาที่ดินนะคะ เดินหน้าขับเคลื่อนนะคะ การกำหนดเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชหรือว่าโซนนิ่งนะคะ โดยเร่งสำรวจข้อมูลค่ะ ดูศักยภาพของดินที่จะนำมาใช้ในการปลูกพืชชนิดต่างๆค่ะ นายพิชาติจงสกุลอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินได้เปิดเผยถึงแนวทางในการทำงานภายหลังเข้ารับตำแหน่ง โดยดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านการกำหนดเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชหรือที่เรียกว่าโซนนิ่งที่ได้ประกาศไปแล้ว 13 ชนิดพืช ซึ่งการประกาศโซนนิ่งจะใช้ข้อมูลจากกรมพัฒนาที่ดิน โดยได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องของข้อมูลโซนนิ่งสิ่งสำคัญคือคุณสมบัติของดิน มีการสำรวจทำแผนที่ดิน มีการจำแนกเป็นดินชนิดต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งพื้นที่โซนนิ่งที่ประกาศไปแล้วเป็นภาพรวมของทั้งประเทศ โดยใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เรื่องคุณสมบัติของดิน ความต้องการธาตุอาหารของพืชแต่ละชนิด สภาพภูมิอากาศต่างๆ เอามาประกอบกันว่า พื้นที่ตรงไหนมีความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืชชนิดใด โดยเป็นข้อมูลเบื้องต้นเพื่อดูศักยภาพของดินที่จะนำมาใช้ในการปลูกพืชชนิดต่างๆทั้งนี้ในแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างละเอียด โดยกรมพัฒนาที่ดินจะมีการพัฒนาข้อมูลนี้ให้มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นไป โดยแบ่งเป็นความเหมาะสมระดับมาก ปานกลางและน้อย รวมถึงไม่เหมาะสม สำหรับการทำโซนนิ่งที่ผ่านมานั้นขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเกษตรกรเป็นสำคัญ ถ้าเกษตรกรเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า รวมทั้งมีความเหมาะสมมากกว่าแต่ถ้ามีความต้องการมีน้อยกว่าผลผลิตที่ออกมา ก็จะส่งผลให้ผลผลิตขายไม่ได้ หรือขายได้ในราคาที่ต่ำ รัฐบาลก็จะเสนอทางเลือกในการปรับเปลี่ยนให้ปลูกพืชชนิดอื่นแทน ซึ่งในขณะนี้กำลังหาแนวทางในการสร้างแรงจูงใจ ให้เกษตรกรเกิดการปรับเปลี่ยน เพื่อให้เป็นทางเลือกของเกษตรกร โดยจะมองในภาพรวมของอุปสงค์ อุปทาน ในแต่ละสินค้าว่าการผลิตกับความต้องการสอดคล้องกันหรือไม่ถ้าความต้องการนั้นมีมาก รัฐบาลก็อาจจะเข้าไปส่งเสริมในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ทางกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยในเรื่องของข้อมูลดินนะก็เป็นพื้นฐานสำคัญในการทำเรื่องของโซนนิ่งมาแต่ต้น เพราะฉะนั้นก็คงมาดูว่าเราจะวางแผนอย่างไร นอกจากนั้น ในตัวของโซนนิ่งเองเนี่ยเมื่อเราจะมีการปรับเปลี่ยนเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรสำหรับพืชที่จะมาทดแทนพืชที่เราคิดว่ามีปริมาณการผลิตมากเกินนะนั่นก็คือเรื่องแรกที่คงจะเป็นแนวทางในการทำงานของกรมพัฒนาที่ดิน ในส่วนที่2ก็คงเป็นเรื่องขององค์ความรู้ทางด้านดินกรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหลักที่งานพื้นฐานคือเรื่องของการสำรวจจำแนกดินกับเรื่องของการ อนุรักษ์ดินและน้ำเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน ทั้ง3เรื่องนี้ก็เป็นงานหลักงานสำคัญของกรมพัฒนาที่ดินที่จะต้องสร้างองค์ความรู้สร้างนักวิชาการรุ่นใหม่นะครับที่จะเป็น Smart Officer ที่จะไป เอาความรู้ตรงนี้เผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ต่อไปนะครับนั่นก็คือภาพรวมในเรื่องของการที่จะผลักดันให้กรมพัฒนาที่ดินเป็นกรมทางด้านวิชาการที่สามารถทำงานตอบสนองความต้องการของพี่น้องเกษตรกรได้
ค่ะส่วนที่จังหวัดพะเยานะคะก็เกิดความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาค่ะโดยได้เกิดโรคไหม้คอรวงระบาดในนาข้าวนะคะในพื้นที่ตำบลจำป่าหวายอำเภอเมืองส่งผลให้นาข้าวที่กำลังเก็บเกี่ยวรวมกว่า600ไร่เสียหายค่ะแล้วก็ผลผลิตนั้นลดลงกว่า20%เลยทีเดียว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกษตรกรบ้านจำป่าหวายทุ่งหมู่ 10 ตำบลจำป่าหวาย อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา เดือดร้อนจากโรคข้าวระบาด เมล็ดลีบเหี่ยวเฉาตายคาต้น กระจายเป็นวงกว้างเกือบทั้งตำบล ทั้งที่จะเก็บเกี่ยวในอีก1สัปดาห์ข้างหน้า เกษตรกรเรียกโรคระบาดนี้ว่าข้าวตายคอหรือโรคไหม้คอรวง โดยระบาดในนาข้าวแล้วกว่า 600 ไร่
นี้เมล็ดก็จะเป็นจุดๆๆๆเป็นน้ำตาลเฉยๆ
นายราเชนสุวรรณหิตาสอนเกษตรกรจังหวัดพะเยากล่าวว่ามีการระบาดโรคไหม้คอรวงกระจายในอำเภอจุน
ก็เป็นอย่างนี้
อำเภอดอกคำใต้ อำเภอภูกามยาว และอำเภอเมือง สาเหตุมาจากฝนทิ้งช่วงก่อนฤดูทำนา ทำให้เกษตรกรปลูกข้าวพันธุ์กข15ล่าช้ากว่าปกติ ข้าวไม่แข็งแรง ประกอบกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะช่วงข้าวให้น้ำนมนั้นมีฝนตกลงมาค่ะ จากนั้นอากาศก็ร้อนจัด บวกกับความหนาวเย็นอีกรอบ ทำให้เชื้อราจากโรคไหม้คอรวงที่มีอยู่ทั่วไปตามท้องทุ่ง เกิดระบาดลุกลาม ก่อนหน้านี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกมาแนะนำเกษตรกรให้ใช้สารเคมีป้องกันแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผลนะคะ ซึ่งข้าวที่เป็นโรคไหม้คอรวงไม่สามารถเก็บเกี่ยวมารับประทานได้เพราะว่าไม่มีเมล็ด และเมื่อเป็นโรคไหม้คอรวงแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้ รวงข้าวก็จะเหี่ยวแห้งหมดค่ะ ขณะที่นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยากล่าวว่าได้สั่งการให้เกษตรจังหวัดส่งเจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายโดยด่วน เพื่อประชุมคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัด กลั่นกรองความเสียหายที่แท้จริง กรณีที่เสียหายมากจนไม่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ จะช่วยเหลือไร่ละ 1,113 บาท ซึ่งต้องขอความช่วยเหลือไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไปด้วยค่ะ
ส่วนในช่วงหน้านะคะน้องเตยอรัชมนรออยู่ค่ะวันนี้จะพาเราไปอิ่มอร่อยที่ไหนกันนั้นนะคะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนโดยคูโบต้า ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
แหมมาแล้วค่ะในช่วงนี้นะคะน้องเตยอรัชมนบอกกับเราค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมกันนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่นี่นะคะนอกจากเราจะได้รับความอิ่มอร่อยสะอาดบรรยากาศก็ยังไม่เป็นรองใครอีกด้วยนะคะ
ค่ะ ส่วนจะเป็นร้านอะไรนะคะแล้วก็อิ่มแบบไหนนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้ไปติดตามกับน้องเตยอรัชมนกับอิ่มอร่อยปลอดภัยไปกับคิวเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเตยนะคะในช่วงอิ่มอร่อยปลอดภัยไปกับคิวค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะเพื่อที่จะมาตามหาร้านคิวรีสอร์ทที่ผ่านการรับรองตัวคิวนะคะจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ วันนี้นะคะเตยจะพาไปร้านไหนแว่วมาว่าบรรยากาศร้านดีและก็น่านั่งมากๆด้วยอย่ารอช้าตามมาเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเตยก็มาอยู่ที่ร้านอาหารแพริมน้ำชวันค่ะ ร้านดังของจังหวัดนครปฐมนะคะ ร้านนี้เขาเปิดมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ โอ้โห แล้วเมนูอาหารนี่หลากหลายค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารซีฟู้ดนะคะ แหมพูดแล้วก็ชักจะอยากชิมแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่า ไปค่ะ และตอนนี้ค่ะเตยก็มาอยู่กับคุณสรายุทธเจริญชัยสมบัตินะคะ เจ้าของร้านอาหารแพริมน้ำชวัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สรายุทธค่ะต้องเล่าความเป็นมาของร้านนี้ให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ร้านเราก็เปิดมาได้ประมาณ 21 ปีแล้วครับตั้งแต่พ.ศ.
โอ้
2534
นานเลยค่ะเป็นรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมคะพี่เข้าร่วมโครงการ
นะ ครับ
Q Restaurant เนี่ยมากี่ปีแล้วเอ่ย
ประมาณ 4 ปีได้แล้วครับ
นานแล้วเหมือนกันนะคะ4 ปีแล้วได้ประโยชน์อะไรจากการเป็น
นานแล้วครับ
Q Restaurant บ้างคะ
ครับก็ทำให้ลูกค้านิยมเข้ามาครับติดใจเข้ามา ในสั่งในพวก ผักผลไม้ที่ปลอดสาร
อ๋อคือลูกค้าก็ทราบเนอะว่า
พวก
Q Restaurant คืออะไรนะคะลูกค้าก็มั่นใจรสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ
วัตถุดิบที่ปลอดสารครับ ครับ
วัตถุดิบของทางร้านในนี้มีการคัดเลือกยังไงบ้างเอ่ย
เราก็ไปสรรหาที่มีสัญลักษณ์ตัว Q ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรพวกนี้ครับตามแผงฮะ
คือไปเลือกจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วจุดเด่นของทางร้านนี่คืออะไรคะ
จุดเด่นก็พวก location พวกธรรมชาติและก็รสชาติอาหารพวกนี้
ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยบรรยากาศร้านดีมากๆนะคะแล้วก็อยู่ที่จังหวัดนครปฐมไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
เมนูเด่นของทางร้านที่มาแล้วต้องสั่งคืออะไรคะ
ครับก็มีพวกเห็ดโคนผัดน้ำมันหอยไก่นาทอดเกลือปลาทับทิมทอดกระเทียม
ค่ะ โอ้โฮเด็ดๆทั้งนั้นเลยซึ่งทั้ง3เมนูนี้เนี่ยใช้วัตถุดิบเป็นตัว
ครับ
Q ด้วยใช่ไหมงั้นเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าครัวไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โฮห้องครัวใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเตยก็มาบุกครัวร้านแพริมน้ำชวันค่ะเพื่อมาดูนะคะว่าวันนี้ทางร้านจะทำเมนูตัวคิวอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างนะคะพี่สรายุทธค่ะวันนี้เมนูตัวคิวของเราคือ
ครับ เมนูเด่นของเราก็คือเห็ดโคนญี่ปุ่นผัดน้ำมันหอย
เห็ดโคนญี่ปุ่นผัดน้ำมันหอยนะคะอันนี้ก็คือเห็ดโคนนี้ไปซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะก็คือผ่านการรับรองมีเครื่องหมายตัว
ครับ
Q เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตตามไปดูพ่อครัวด้วยดีกว่านะคะว่าจะทำยังไงหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะตามมาค่ะ
ครับ ใช่ครับ
Hanging out behind the club on the weekend, acting stupid, getting drunk with my best friends. I couldn't wait for the summer and the Warped Tour. I remember it's the first time that I saw her
และนี่ค่ะคุณผู้ชมก็คือหน้าตาเมนูตัวคิวของทางร้านแพริมน้ำชวันนะคะ ที่รับรองค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมมาทานนะคะ สมคำร่ำลือค่ะ ทั้งรสชาติของความอร่อยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยของวัตถุดิบด้วย ร้านแพริมน้ำชวันเปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม แล้วถ้าเกิดจะมาเส้นทางไหนได้เอ่ย
เส้นทางบรมราชชนนีครับหรือปิ่นเกล้านครชัยศรีกม.ที่
ค่ะ
27 ครับ
ค่ะนี่แหละค่ะ
เชิงแม่น้ำนครชัยศรี
ค่ะ ก็คือไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ครับ
สามารถมาได้นะคะ อยากให้คุณผู้ชมค่ะได้แวะเวียนมาทานนะคะ ร้านแพริมน้ำชวันนะคะ รับรองว่าอิ่มอร่อยปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของเตยแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ใหม่ในช่วงอิ่มอร่อยปลอดภัยไปกับคิว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห เช้าๆแบบนี้นะคะ เห็นเมนูอาหารอร่อยๆแบบนี้ก็ใช้คำว่าหิวกันเลยทีเดียว
ค่ะ ถูกใช่แล้วค่ะ
อิจฉาน้องเตยมากๆนะคะ แต่ว่านี่คืออิ่มอร่อยปลอดภัยไปกับคิวค่ะ ส่วนในช่วงหน้านะคะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร วันนี้เราจะไปที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกรวันนี้เราไปที่เชียงรายกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นช่วงที่ต้นข้าวเริ่มออกรวงแล้วค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายของการแข่งขันด้วย เราจะลงไปที่แปลงนานะคะของผู้เข้าแข่งขันที่ชุมชนสันมะเค็ดกันค่ะ ซึ่งที่นั่นเขาใช้น้ำหมักสูตรพิเศษนะคะ ในแปลงนาของเขาแล้วก็รวมถึงการแช่เมล็ดพันธุ์ด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นข้าวที่ได้รวงข้าวที่มีเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันใน The Farmer เกมเกษตรกรค่ะ
ค่ะ
The Farmer เกมเกษตรกร สนับสนุนโดยโตโยต้าและกรมการข้าว และผืนนาที่เห็นอยู่นี้ คือแปลงนาของไพบูลย์กันถวังที่เต็มไปด้วยต้นข้าวที่กำลังออกรวง ซึ่งนอกจากเขาทำปุ๋ยใช้เองแล้วไพบูลย์ยังมีสูตรเด็ดที่สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตให้กับนาข้าวทั้ง 17 ไร่ของเขาได้
ตอนนั้นพี่ก็ใช้ น้ำหมักหอยเชอรี่กับสูตรสลายต่อสั่งมาใส่ ช่วยให้ ประหยัดปุ๋ยและข้าวเราจะได้แตกกอ
สูตรเด็ดที่ว่านี้สำหรับการเตรียมความพร้อมเพื่อเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินก่อนการเพาะปลูก
นี่คือน้ำหมักชีวภาพที่ทำมาจากหอยเชอรี่ที่เก็บมาจากในนา แล้ว เราก็เอาพอดอ2กับน้ำกากน้ำตาล ผสมลงไปทิ้งไว้ประมาณ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์เราก็มาใช้ได้แล้ว
ส่วนการนำมาใช้ก็ไม่ได้ยากเลยครับ ไพบูลย์ได้นำแกลลอนเจาะรูมาติดที่ท้ายรถไถ เมื่อเวลารถวิ่งแรงสะเทือนจะทำให้น้ำในแกลลอนไหลออกมาตามจังหวะแรงกระแทกของรถ น้ำหมักที่ไหลออกมาจะไหลลงด้านล่างบริเวณหน้าจานผานที่กำลังทำหน้าที่ปั่นดิน
รถมันปั่นไป ในนาทุกรอบ มันก็หยดตรงเนี้ยแล้วก็ ไม่ต้องเสียแรงไป หว่านในนาไง
น้ำหมักก็จะถูกผสมเข้ากับเนื้อดินในขั้นตอนนี้นี่เอง ด้วยเพราะในน้ำหมักหอยเชอรี่มีโปรตีนสูงและอุดมไปด้วยแร่ธาตุหลายชนิด ซึ่งจากผลวิเคราะห์พบว่าในน้ำหมักหอยเชอรี่จะมีค่าไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมปริมาณค่อนข้างดี ก็ต้องถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ของไพบูลย์กันทวัง เกษตรกรแห่งชุมชนสันมะเค็ดที่เขาได้ประโยชน์ทั้งการเตรียมดินพร้อมๆกับการปรับปรุงดินไปในตัว
มันแตกกอจะหน่อมันก็มีเยอะ แต่กอคือหน่อเป็น20-30 เล่มดูกอมันแต่ละกอมันจะแตกกอเยอะ ทำให้ต้นมันสูงแล้วรวงก็ใหญ่อยู่รวงก็ใหญ่ก็ยาวตรงนี้ใช้น้ำหมักหอยเชอรี่กับสูตรสลายตอซังช่วยให้ลดต้นทุนการใส่ปุ๋ย ตรงนี้ใส่ปุ๋ยเคมีแค่3 ลูกเอง ถ้าไม่ใช้ต้อง6 หรือ 7 กระสอบ5 ไร่นะ อย่างน้อยต้อง6 กระสอบ2 ครั้งอ่ะ พอนี้เราใช้พี่ใช้แค่ครั้งเดียวเองใช้ตอนที่ข้าวกำลัง จะตั้งท้องอ่ะก่อนตั้งท้องนิดหน่อย
ด้วยธาตุอาหารที่มีประโยชน์ทั้งต่อพืชและดิน วันนี้เราจึงเห็นผืนนาทั้ง 17 ไร่ของเขาเต็มไปด้วยต้นข้าวที่กำลังออกรวงแข่งกันอยู่ในขณะนี้ จากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ต้องการกำจัดเจ้าหอยเชอรี่ออกจากแปลงนาด้วยการนำมาหมักทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเอาไว้ใช้สำหรับใส่แปลงนาของพวกเขาเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินนอกจากจะเป็นตัวช่วยให้ข้าวออกรวงเต็มผืนนาแล้วยังเป็นการช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ หมดเวลาของคนไทยหัวใจเกษตรแล้วล่ะค่ะ เราทั้ง 3 คนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พรุ่งนี้พบกันได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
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 คือเนื่องจากที่ในหลวงท่านได้ทรง เมื่อต้องแต่ขึ้นครองราชย์ใหม่ๆนะครับท่านก็ตระหนักถึงความสำคัญของอาหาร ของประชาชนคนไทย ซึ่งตอนนั้นปลาเนี่ย คนไทยรับทานเป็นอาหารประจำวัน อาหารหลัก แต่ว่าเราต้องจับ จากในธรรมชาตินะครับ พวกปลาช่อนปลาดุกปลาหมออะไรต่างๆเนี่ย มันมีธรรมชาติต้องจับต้องเสียเวลาหายาก แต่ว่าถ้าเราเริ่มเลี้ยงเองทุกอย่างนี้นะมันก็มีอยู่ ในครัวเรือนเป็นอาหารได้ขณะเดียวกันเหลือก็จำหน่ายได้เป็นอาหารเป็นอาชีพ ครับ
หัวใจ เกษตร